สวัสดีค่ะ อยู่กับอีสวย Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเอมนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคัดหรือว่า audition The Fake ยูแกบของเรานะคะ วันนี้เรามาแกล้งคนค่ะ โดยการให้อีเฟิร์สแกล้งแทนนะคะอีเฟิร์สก็คือชื่อไลน์ว่าสวัสดีจ้านะคะ ที่บอกว่าแอนตี้อีสวยนะคะ แกล้งเป็นแอนตี้อีชันนะคะ แต่อีชันเชิญนางมานะคะ แต่ว่าน้องๆนะคะอาจจะลืมว่าฉันเป็นคนเชิญนางมาเพื่อเป็น mentor สำรองแทนฟิลนะคะอ่ะลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ จะได้แกล้งพวกนางได้สะดวกอ่ะเฟิร์สก็คิดแผนมาว่าจะบอกว่ามันเป็นแอนตี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอ่ามันมันจะให้เราเฉลยหรือมันอาจจะเฉลยเองก็แล้วแต่มันนะคะ มันแกล้งนะคะไม่เกี่ยวกับเรานะคะ เรามีหน้าที่มาดูว่าน้องๆนะคะ มีความที่แบบรักพี่แค่ไหนนะคะ หรือว่าเออพี่แม่งด่าแม่งเลยพี่หนูหมั่นไส้มันมานานแล้วพูดมากมากแล้ว cast เกมอะไรก็ไม่รู้พูดหรือแรปไม่แรป is now ไปโอเค เราก็เข้าสู่เรื่องของเราเลยนะคะ part ที่สองแล้วนะคะ ใครอ่าคลิปเก่านะคะ ต้องขอโทษที่หัวเราะเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นสติหลุดหนักมากตอนนี้สติครบทุกอย่างโอเคเราก็มาที่รายกันเลยนะคะอ่ะเริ่มจากเราจะใช้โทนเสียงนี้โทนเดียวนะคะ เนื่องจากเป็นคนไม่ค่อยแอบเสียงแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้มันดูแบบเฮอมันไม่ค่อยเข้ากับ character เมื่อก่อนก็เคยทำนะ เดี๋ยวนี้ทำแล้วมันรู้สึกแปลกๆเนื่องจากเป็นคนเสียงแหบด้วยโอเค อ่ะเฟิร์สบอกว่าสวัสดีจ้าแอนตี้สวยอ้าวไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่ได้บอกว่าสวัสดีจ้า ชื่ออะไรมันสวัสดีจ้าอ่ะสวัสดีจ้าบอกว่าแอนตี้สวย แล้วก็บอกต่อว่าไม่ชอบเลยอ่ะรำคาญมิโกะออกมาว่า จริงปะเนี่ยแล้วนางก็บอกว่าเล่นอะไรอ่ะบ้าบอจริง แล้วมิโกะก็เกิดอาการ stun ไปนะคะ แล้วนางเฟิร์สก็บอกว่าทำไมหรอมีปัญหาหรออ่าแล้วมิโกะก็บอกว่ามาไงเลยเนี่ยคือแบบต้องใช้อารมณ์นิดนึงเนาะอ่าแล้วนางก็บอกว่าเผื่อค่ะอ่ามิโกะก็แบบเฮ้ยอะไรแกด่าฉันเหรอโอเคฉันก็ส่งติ๊กเกอร์ไปนะคะ สบายใจก็ทำต่อไปเธอโอเคแล้วก็บอกว่าแอนตี้แล้วยังมาเผือกมาหารองเท้าอ่าอวัยวะเพศของผู้หญิง และก็เมล็ดในช่องคลอดผู้หญิงอะไรล่ะอ่าทำไมเห่าเก่งจังเลย กลัวแล้วกลัวแล้ว แล้วเงียบเกาจุดๆๆอยู่เหรอ แล้วก็ question mark สามตัวนะคะ แล้วนางเฟิร์สก็บอกว่าทำเหรอทำเหรอแอนตี้อ่ะไม่กลัวด้วยด่ามาสิอ่ะแล้วฟิลก็มาแบบมาอยากสตอนค่ะเอิมคือแบบเป็น mentor ฟิลนะคะมิโกะบอกอุ๊ย แล้วเฟิร์สบอกต้องทาป้าเออแล้วมิโกะก็พี่ฟิลคะจัดไปค่ะอีนี่มันอีนี่มันเร็วค่ะมันมาด่าเอออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมิโกะก็บอกว่าหมามันปวดอวัยวะเพศค่ะหมาเห่าแล้วฟิลบอกว่าเป็นไรเหรอ คือแบบ strong หน่อยนะ อ่ามิโกะบอกว่าดอกไม้จริงๆอ่ะอ่าถ้าเปิดกล้องได้นะคะ อีฉันก็จะทำท่าให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าแอปนี้มันไม่มีให้เปิดกล้องให้ดูนะคะ โอเคนางเฟยก็บอกว่ากลัวล่ะ กลัวแล้ว โอ้ดูหน้าดูท่าทางมันกวนตีนมากเลยนะคะเอาคำหยาบตบปากก่อนอืมอืมอืมโอเคมิโกะบอกว่า สวัสดี dot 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 จ้า แล้ว mentor ฟิลบอกว่าอ่าคันหรอ คันหรอเออโอเค คำว่าจุดๆนะคะมันแปลว่าคันก็ได้นะคะ เป็นคำที่แบบใช้อ้อมค้อมเวลาด่าเพื่อนนะคะอ่ะแล้ว เค เค นะคะก็บอกว่าคือก่อนจะแอนตี้ใครอ่ะนึกถึงสันดานตัวเองด้วยนะคะอ่านมาแบบนางเอกนะคะ แล้วเฟิร์สบอกทำไมอ่ะก็กูอยากแอนตี้อ่ะอันนี้เสริมเองนะคะเมทัลฟิลบอก มาด่าแค่นี้อ่ะอยากโดน swimming หรือไง swimming มันว่ายน้ำดีกว่า swinging สิอ่ะโอเค อ่ะเฟิร์สบอกว่า สันดุดเขียนแบบนี้ง่ะอ่ะอีนี่มึงด่าเขามึงยังเขียนคำว่าง่ะคำว่าง่ะนี่เป็นคำศัพท์วัยรุ่นนะอีบ้าด่าเขาไม่ตัวเองเลยอ่ะแล้วมิโคบอกว่าใช่หรอ question mark question mark แล้วเฟิร์สบอกว่าไม่อยากอ่ะพอดีไม่ค่อยคิดเรื่องแบบนี้เอออีนี่มันสองคนนี้มันต้องทำเสียงตอแหลจริงๆอ่ะถ้าเป็นรายการจริงๆใช่ปะสตอแหลแน่นอนเลยสองคนนี้อ่ะแล้วมิโกก็บอกว่าครูอ่ะครูจุดๆครูจุดๆไล่สอนเฟิร์สก็แบบงงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมิโกบอกว่าเกิดการระเบิดที่ช่องคลอดเหรอคะโอเคคำด่านี้ฉันพอให้อภัยนะคะ อ่ะ เฟิร์สบอกว่างงนะอ๋อมีความสตอเบอแหลนิดนึงนะคะมิโกบอกปรึกษาแพทย์ไหมคะอ่ะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ไหมคะโอเคนางก็แก้ว่าแพทย์เขียนอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วมิโกบอกจะเขียนอย่างเงี้ยทำไมเรื่องของกูเผือกอุ๊ยกลัวเออก็คือต้องใส่อารมณ์หน่อยอีฉันไม่ใช่ตอแหลนะแกฉันทำทำตามอารมณ์ที่พวกนางใส่กันนะคะฉันรู้ว่าพวกนางต้องอารมณ์ประมาณฉันอ่ะแล้ว mentor ก็แบบ mentor ก็อยากเป็นครูภาษาไทยเหรออีดอกไม้โอเคไม่ใช่ขึ้นเลยหรอคะเกลียดรู้ทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็เฟิร์สก็บอกว่ากลัวแล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์อีนี่มีความภาษาไทยแล้วก็มีความศาสนาเข้ามาเกี่ยวนะคะแล้วก็น้องทิวลิปก็บอกว่าไปหมดละอ่าสมองสมองอ่ะแล้ว อ่ะฟิวก็บอกว่า เป็นตัวเงินตัวทองอะไรอ่ะน้องมิโกะบอกว่ากราบงามกราบงามไข่กูนี่อ่ะน้องมิโกะน้องยอมรับแล้วเลยคะว่าน้องมีไข่ตายแล้วน้องพี่พี่อัดรายการอยู่นะคะน้อง <laughs> โอเคน้องเขาก็บอกว่าทำไมหาวเก่งจังอ่ะกลัวแล้วกลัวแล้วนะคะแล้ว mentor ฟิลก็แบบอยากโดน dot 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 จน dot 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 สั่นหรอแล้ว mentor เฟสเอ้ยไม่ไม่ใช่ mentor เฟสสิอีเฟิร์สก็บอกว่าไรอ่ะอีตัวแกล้งนะคะอ่าแล้วนามิโกะก็บอกว่าพ่อแม่ไม่รักเหรอคะคำนี้เป็นคำที่ด่าแรงมากเลยนะคะอ่ะจริงๆนะเป็นคำที่ด่าและดูแรงนะคะแล้วน้องปอก็มายาวเป็นขบวนหางรถไฟเลยนะคะคือแบบว่าก็ไม่อยากจะอ่าจุดๆของชาวบ้านนะแต่ว่าอ่าคือโง่ชาไม่ชอบเขาแล้วเข้ามาหา dot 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 แม่มึงหรอคะเข้ามาอิจฉาอยากดังหรอคะอุ๊ยตายดังแบบหน้าด้าน dot เนี่ยมันไม่ดีนะอะแบบว่าสงสารพ่อแม่ที่ให้กำเนิดกำเนิดหนูเขียนผิดนะลูกหนูถูกถูกแล้วล่ะเอ้ยผิดสิกำเนิดไม่มีหอหีบตรงนี้นะลูกมันต้องเป็นกำเนิดนะคะเพราะว่าหอหีบมันจะล่นตัวไม่มีนะคะโอเคที่บอกไว้เป็นคำสอนนะคะอ่ะลูกเอาตัวเงินตัวทองแบบนี้มาอะค่ะอุ๊ยตายมือลั่นโอ้น้องมือลั่นยาวขนาดนี้นี่น้องมือลั่นหรือน้องตั้งใจคะแล้วเฟิร์สก็แบบซ่องหมอมีแต่เรื่องแบบนี้หรอหมายถึงมึงใช่ไหมอีเฟิร์สอีนี่มันร้ายลึกจริงๆ เมนเทอร์ฟิลก็บอกว่าแล้วไงใครแคร์เอาเอาเอาคืนนะคะ น้องปอก็มาว่าด่าตัวเองทำไมล่ะ แล้วมิโกะถามอืมช่องคลอดเธอดูสิอ่าแล้วเมนเทอร์ก็เก่งจ้าเก่งปรบมือค่ะ อันนี้กูเสริมให้นะคะ มิโกะบอกอุ๊ยกลัวเออแล้วมิโกะก็แฮชแท็กสวัสดีดอทจ้า เมนเทอร์ฟิลบอกว่าใช้สมองบ้างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยวนี่คืออะไรวะ <laughs> อันนี้กูอ่านไม่ออกจริง ฟิวเหรอ มันคือฟิวใช่ไหม หรือว่าฟง มันคืององูหรือวอแหวนมันเนี่ย โอเคเราก็จะไม่อ่านนะคะ อ่ะ อีเฟิร์สก็บอกว่าเจ้าของยังไม่ร้อนตัวเลย เจ้าของคือเจ้าของนั้นนั่งทำคลิปอยู่แล้วมึงก็ส่งมาว่าเฮ้ยกูแกล้งนะเออเดี๋ยวกูเฉลยนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเฉลยดีกว่ามันจะดูหน้าแตกกว่าเยอะ แต่การที่ทำให้คนอื่นดูหน้าแตกมันไม่ดีต่อชีวิต และไม่ดีต่อตัวเองนะ เพราะว่าการที่ทำให้คนอื่นหน้าแตกบ่อยคนอื่นจะลดความเชื่อใจของเรานะคะ ลดต่ำมากนะคะ เพราะว่าแบบอีนี่แม่งแกล้งกูเดี๋ยวเอพี่ April Fool Day อาจจะโดนแกล้งอีกก็ได้นะคะ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนไงเดี๋ยวเผื่อแกแบบอีนี่ต้องมีอะไรแน่เลยอีสวย Channel นี่ตัวแกล้งชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย ไม่เคยคิดจะไปแกล้งจริงๆหรอกกลัวเขาโดนกลัวโดนกระทืบไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่กลัวโดนกระทืบนะลูก ตอนนี้อ่าพี่ตัวเตี้ยมากเลยนะคะ ถ้าพี่ไปแกล้งชาวบ้านนะคะ พี่คงขาสั้นวิ่งหนีเขาไม่ไหวนะคะ ก็เลยแกล้งในไลน์ดีกว่าเหมือนจะได้แบบอู้หูมันไม่ต้องวิ่งหนีไง แกล้งในไลน์อย่าแกล้งแล้วก็ขอโทษได้สบายๆนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเราเป็นคนชอบแกล้ง แต่ว่าเราไม่ได้แกล้งแรงแบบเอาเรื่องคนนี้ไปพูดให้คนอื่นฟังนะ โอเคแล้วเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะพูดก็เยอะแล้วยังจะนอกเรื่องอีก โอเค แล้วอ่าแบมก็บอกว่าแกนดอดอยาวๆไปนะคะ แล้วเฟิร์สก็บอกว่าเป็นอะไรกันหรออ่ามิโกะบอกว่ากูร้อน แล้วเจ้าอ่าพูดผิดนะคะ แล้วเมนเทอร์ก็บอกว่าเจ้าของไม่อยู่ จริงๆ เจ้าของกำลังอัดรายการอยู่ตอนนี้เลยนะคะ มันมาสดๆร้อนๆเลยค่ะอ่าแล้วมิโกะบอกว่าเผือกนี่คือมึงด่าอีฟิลหรือมึงด่าอีเฟิร์สคะโอเค แล้วอีเมนเทอร์ฟิลก็บอกว่าอีควาย แล้วมิโกะก็สวัสดีสวัสดีโอเคอีสวัสดีคืออะไรวะอ่าปอบอกว่ามึงอ่ะต้องถามตัวเองอ่ะว่าเป็นอะไรปะอีเฟิร์สก็โรคจิตให้คนอื่นเขาด่าอ่าแล้วมิโกะก็บอกว่าสวัสดีผีสวัสดีดอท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 นะคะคำว่าหอยไม่ได้หยาบคายนะคะอีเฟิร์สก็ส่งรูปมานะคะไหนดูซิ อ๋อ นี่คือโอ้ยทำไมชื่อชื่ออ่า Messenger อีฉันดูมันหน้ามันโหนกมากเลยนะคะอ่าในไลน์อ่ะเป็นใครเอาว่าอ่าอยากลองดูว่าถ้ากูบอกแอนตี้สวยจะโดนด่าไหมสนุกอ่ะฮ่าฮ่าบอกไปบอกไปอ่าเดี๋ยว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 อ่ารอโดนด่าก่อนอีดอกตลก แล้วก็แกล้งไปสนุกโอเค ตอนนั้นอีฉันที่พิมพ์สั้นๆอะไรประมาณนี้นะคะ คือว่ากำลังทำคลิป วี เอส อยู่นะคะ ก็เลยไม่อยากตอบยังไม่ใช่ยิงยิง โอ๊ยน้ำลายเข้าคอกูอ่าไม่ใช่หญิงแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองนะคะอีฉันกำลังทำคลิปอยู่นะคะแล้วมันก็ยากเย็นในการพิมพ์เพราะว่าแป้นพิมพ์มันค้างด้วยนะคะโอเคเข้าเรื่องกันต่อนะคะว่าพวกนางพวกนี้จะหน้าแตกหรือว่าจะยังแบบว่ายังจะยังไม่ใช่ใจอีเฟิร์สนะคะโทษนะรูปตกความแตกแล้วทำไงดีนะเงียบเลยฮู้ฮู้ฮู้อีนี่มันลายนะคะอ่านแล้ว mentor ฟิลก็ต่อแหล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 มโอเคแล้วก็มิโกะก็จุดๆนะคะแล้วแล้วดาก็แบบเออส่งรูปพี่อาไอโตะมานะคะใช่ไอโตะปะวะกูลืมโอเคแล้ว แบมก็บอกว่าจ้า mentor ก็อุ๊บอ่าแล้วก็เฟิร์สด่าต่อเร็วปอขอโทษค่ะเฟิร์สสนุกแล้วแบมบอกว่าฮานิบาฮะอะไรวะบาเฮ้ยอะไรวะคือภาษาอียังลูกภาษาภาษาอีสานหรือเปล่าอ่าปอบอกว่า หนูจะไม่ทำอีกแล้วเฟิร์สบอกขอโทษทำไมหรองงจังอ่าแล้วมิโกะก็ส่งหน้าแบบนิ่งมาแล้วเฟิร์สบอกว่าเราเป็นคนตอแหลมพวกเธอไม่ต้องเชื่อหรอกอย่างเงียบสิด่าต่อสินะอีนี่มันโรคจิตนะคะมันบ้าจริงๆนะคะแล้ว mentor ฟิลบอกว่าเป็นดุดๆอะไรแล้วมิโกะก็สบายใจก็ทำต่อไปเนาะแล้วอ่าอีเฟิร์สบอกว่าได้โปรดฟิลรำคาญเฟิร์สรำคาญแบบนี้ต้องให้บอกกี่รอบและอีเตยนะคะ mentor เตย mentor ที่ทั้งแซ่บในเรื่องคำด่าและทั้งหน้าตาและก็หุ่นมันนะคะก็ออกมาพูดแบบเป็นทางการสงสัยอีนี่จะคันไม้คันมือมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะอ่ะอีอีเตยก็บอกว่าเก่งแต่ในแชทนะคะเนี่ยมันไม่ได้เก่งในแชทหรอกตัวจริงมันเดินมาตบหัวกูแม่งแบบไม่ต้องเดินตบหัวหรอกแม่งด่ากูเออได้อีอีเฟิร์สน่ะมันบ้าอีน่าอย่า ไม่อยากจะพูดเลยนะไม่อยากจะแชร์เพื่อนหรอกนะโอเค มาต่อนะคะ mentor ฟิลบอกว่าเสือกมึงอ่ะเป็นเฮียคำหยาบคายขอโทษด้วยนะคะตบปากตัวเองแปะแปะแปะโอเค อ่ะมาตัวตัวมาดอกสีทองอ่ะมิโกบอกว่าเชิญอันติกามาใช้ Messenger โอเค แล้วก็ question mark question mark นะคะแล้ว mentor กลับรูแล้วอี mentor เตยคอเปล่าแล้ว mentor ฟิลก็อวัยวะเพศผู้หญิงปอบอกว่างงค่ะคืออะไรถอถอถอฟิลบอกว่าแม่มึงไปแล้วเตยบอกว่าคอตัวต่อตัวนะเดี๋ยวหาว่าบุตรบุตรคืออะไรมันคืออะไรอีอีเตยอ๋อเดี๋ยวหาว่ารุมโอเคเข้าใจเข้าใจไอ้เฟิร์สบอกง่าแล้วอีบิโกะแต่งรูปมันเนียนนะเฟิร์สบอกกลัวแล้วบุตรไปอีกแล้วนางฟ้าอาริงผู้เป็นนางฟ้าคนงามก็มาบอกว่าอยู่ทะเลาะกันได้ไหมกูรำคาญโอเคเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะแล้ว mentor เตยตัวเองพิมพ์ถูกตาย เอ้และค่ะโอเคเข้าใจนะคะ mentor ฟิลบอกรำคาญอีดอดสวัสดีแล้วอีเตยรำคาญฉันออกไปไม่แคร์ปิดการแจ้งเตือนไม่ก็ออกไปอย่ามาบ่นให้ได้ยินแล้วอีฟิลก็ ดอกธงโอเคแล้ว mentor เตยก็ฟิลคุยดีๆอย่าต่ำต่ำต่ำโอ้อีนี่มันคำหยาบมึงต่ำกว่าเขาอีกอย่าลากขอโทษด้วยนะคะเตยฉันพูดเล่นๆให้รายการสนุกขบขันนะคะแล้วฟิลก็บอกว่ารำคาญมันไอเตยกูบอกรำคาญออกอย่ามาบ่นโอเคมันก็ด่าอีฟิลไว้ด้วยในตัวนะคะดูออกนะคะ อีฟิวมาสิแกรเงียบทำไม และอีเตยอย่างเงียบดิเราใจไม่ดีเลยนะ และอีมิโกะบอกว่าเงียบแล้วเหรอสวัสดีตลอดนะคะอีฟิวบอกว่าไหนหน้าหายไปไหนหน้าอ่าและอีเตยบอกว่าไหลตายคาแชทกูแล้วเหรอคะฮ่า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 แล้วพันก็บอกว่าขอออกค่ะแม่เราบอกให้ออกอ่ากูเสียคนสมัครไปอีกนะคะอีพวกเลวนะคะอีพวกนี้อาฟิลบอกว่าเล่นซ่อนแอบหราฮ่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 าแล้วเจลลี่บอกว่าหวัดดีค่ะพี่ๆสุดสตอทุกคนหนูขอโทษนะชมเฉยเฉยอ่ะน้องเจลลี่เขามาแกล้งนะคะแล้ว อ่าอีเฟิร์สบอกว่าไลอ่ะ mentor ฟิลบอกหายไปเลยอ่ะพันบอกขอโทษนะคะ mentor ฟิลเศร้านะแล้วมิโกบอกพ่อตลอดหลอเงียบจังอีสวัสดตลอดอ่าเฟิร์สพวก เอฟ ซี คนบ้า <laughs> อีนี่มันเลวนะคะแล้วก็จบนะคะจบละมามาม่าปลากระป๋องนะคะไปแล้วจะไปขี้กำอยากเติมแคสนะคะอีเตยลงบาบาอ่ะ โอเคอีฉันจะบอกความจริงแล้วนะคะเนื่องจากอีเฟิร์สมันบอกความจริงแต่พวกนี้มันไม่ยอมเชื่อนะคะ อย่างอื่นนะคะเราต้องเชิญอีเฟิร์สเข้ามานะคะแล้วทุกคนก็จะงงใจนะคะว่ามึงเชิญทำหาหอยอะไรโอเคแล้วก็จะเชิญนะคะะขอโทษคนที่ติดไลน์มาด้วยนะคะ สวัสดีจ้าโอเคแล้วก็จะเชิญมานะคะ จะบอกว่าแล้วเราก็จะเฉลยพร้อมมันนะคะรอมันเข้าก่อนนะคะโอเครอมันเข้าแล้วจะบอกว่า อีเนี่ยเพื่อนกูเองพวกมึงมึงบ้าหรือเปล่าคะแต่อีฉันขี้เกียจเข้า Messenger นะคะเดี๋ยวจะทำการเซฟรูปของอีเฟิร์สเข้าแทนนะคะ โอเค เราเชิญมันเข้าแล้วนะคะแต่ขอเซฟรูปอีเฟิร์สก่อนนะคะเราจะไม่ cap เอานะคะอุ้ยอีอีฟิวขอโทษ โอ้โหติดหน้าบัตรประชาชนเต็มๆขอโทษนะฟิลแต่ไม่เป็นไรเป็น mentor เธอก็ต้องอันนี้เธอก็ต้องถ่ายอยู่แล้วนะคะ เอาเราส่งไปนะคะ นี่ โอเค ไอที่เห็นรูปเมื่อกี้ก็คือรูปที่อีฉันทำ วี เอส แล้วค่ะ กูเอง <laughs> โอเคนะคะทุกคนเกิดอาการแบบไม่อ่านไม่ตอบแชทกูเลยนะคะคงสงสัยจะนอยกูที่เชิญอีดอกนี่มานะคะอุ้ยขอโทษด้วยนะคะตบปากค่ะแปะแปะแปะรายการเราต้องไม่มีคำหยาบคายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตอนนี้เราพยายามที่จะพูดช้าๆชัดๆให้ทุกคนเข้าใจนะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าพี่เอ็มยังพูดเร็วอยู่นะยังติดพูดเร็วอยู่นะพี่ว่าพี่ก็พูดธรรมดาของพี่นะหมายถึงว่า ความคิดพี่อ่ะคือธรรมดาแต่ว่าของคนอื่นคงจะแบบว่าพี่แม่งพูดเร็วพี่มึงประกวด Rap Is Now ไปมึงไปเป็นแรปเปอร์หญิงไปนู่นนู่นมึงบินไปเกาหลีเลยไป Unpretty Girl เลยเออเดี๋ยวกูไปนะลูกเดี๋ยวกูไปโอเคเข้าใจ อ่ะ e first e story rails แกล้งน้องได้ยังไง อ่ะแล้วก็ด่ามันไปเลยนะคะ อ่ะแล้วแล้วฉันจะปิดรายการนะคะ เฟิร์สเรามาปิดรายการกันเถอะ โอเคตอนจริงๆอ่ะจะเอาอีเฟิร์สมา call ด้วย แต่ว่าอีเฟิร์สมันบอกว่าไม่เอามันอายมันเขินนะคะ อีนี่มันจะไปนอนนอนเล่นแต่ซิมนะคะอ้าวเราขอโทษนะคะ เราเขียนผิดอีเฟิร์สมันด่าเราอีก อ่ะ อ่ารายการนี้เป็นรายการแกล้งคนในราย part ที่สองนะคะอาจจะไม่สนุกนะคะหรือว่าอาจจะมีความอรรถรสที่อีพวกนั้นมันด่ากันนะอีฉันก็ยังไม่ได้แกล้งอะไรให้มันฮาๆเลยอ่ะอ่ามันคงจะฮาที่น้องเขาหน้าแตกเหรอ มันไม่ได้ฮานะไม่มีความฮาเลยนะคะ อ่าอีเฟิร์สมึงเดี๋ยวโดนอีดอก <laughs> อ้าวคำหยาบอีกแล้วนะคะ ตบปากค่ะ แปะแปะแปะโอเคนะคะ รายการนี้นะคะ เราจะจบด้วยการขอบคุณที่ให้แกล้งนะคะ อ้าวโอเคถูกแล้วนะคะ เพราะว่าคำว่าคอควายสระอาธรรมดาคือใช้ถามนะคะ ส่วนคอควายไม้เอกสระอานี่คือใช้ตอบหรือว่าใช้พูดนะคะ พูดธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาแบบว่าพี่เอมเขามึงใช้นะคะนะคะผิดนะ มึงควรจะไปเรียนภาษาไทยใหม่ โอเค พี่เข้าใจลูก เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเรียนการกระดกรอเรือให้ชัดเจนด้วยนะคะ แต่ถ้าพี่พูดเร็วเกินไปแล้วกระดกลิ้น เอ้ยลิ้นนี่รอลิงไม่ต้องกระดก อ่ากระดกลิ้นไม่ทันนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องภาษาไทยอะไรขนาดนั้น ถ้าพี่เคร่งนะพี่คงจะมาเป็นกรอนสุภาพเลยนะคะลูกอ่ะพวกเธออย่าซีเรียสสิแค่เราเล่นเราสวดดรอดเองไงจำได้ใช่ไหมจำได้หรือเปล่าเงียบอ่ะทุกคนคงจะตะตันแดกอยู่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ ใช่กด subscribe นะคะ ตอนนี้ subscribe จะถึง ห้าพัน แล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าปิดเทอมแล้วเดี๋ยวลงให้ละกัน แต่ช่วงนี้มันจะเครียดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดชุดตัดชุดใหม่ แล้วก็ยังจะต้องไปเรื่องเท้าใหม่อีก ไปทำอะไรใหม่ๆโรงเรียนเก่านะคะ ต่อที่เดิมนะคะ ต่อสายวิทย์คณิตนะคะ ทุกคนก็จะรู้แล้วนะคะว่าเราไม่ได้อยู่มมหนึ่งนะคะอีฉันตอแหลนะคะโอ๊ยขอโทษค่ะอีฉันสตรอเบอรี่นะคะที่อีบอกอีฉันบอกไปว่าอยู่มหนึ่งแล้วอ่าอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ คนบ้าอะไรหน้าแก่ขนาดนี้อยู่อนุบาลหนึ่งเธอจะบ้าเหรอนี่ถ้าฉันอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วเสียงฉันขนาดนี้นี่ฉันกินเห็ดเห็ดอะไรวะเห็ดอะไรอะเขาเรียกอะไรสักอย่างอะเห็ดที่มันโดนสารพิษในเรื่องอนุบาลหมีควายอะไรไม่รู้อะเออฉันคงจะกินไปนานแล้วแก เอาเป็นว่าทุกคนก็เข้าใจนะคะว่าฉันอยู่มสามนะคะ ส่วนเรื่องอายุก็ไปมโนกันเอาเองนะคะ โอเคคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้องๆในไลน์กลุ่ม Audition The Fake You Grab ที่มาให้เราแกล้งนะคะ Mentor Feel บอกขอขี้ก่อน อีนี่รีบหนีเลยกูหน้าแตกกูไปขี้ก่อน โอเคค่ะแล้วก็เพื่อให้ Mentor Feel ขี้ได้สะดวกรูสบายนะคะ เราก็จะปิดรายการโดยการบอกว่า ขอให้โชคดี See you again โอเค อีฉันไม่ค่อยอยากจะพูดสำเนียงสำเนียงอังกฤษเท่าไหร่ กูนี่ก็ติดเกาหลีทุกที อ่ะ อ้าว กูเขียน again ผิด G A I N โอเค นี่ again อย่างนี้นะคะ กูเขียนอาจินอาจิน ขอโทษด้วยนะคะลูก พี่ขอโทษผิดไปแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ลาก่อน สวัสดีและบ๊ายบาย